พวกเราก็ขยันสร้างบุญกันอย่างนี้นี่แหละ ทั้งโลก ถ้าเราติดตาม ทั้งในเรื่องคนในเรื่องดินฟ้าอากาศ ปรากฏทั้งโลกละมันวุ่นวายไปหมด ในเรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง เตือนเอาไว้ ว่าอย่าไปโทษใครนะ ให้โทษตัวเอง ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่า ไม่ขยันทำบุญ และยังแถม ขยันทำบาปกันอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าดูข่าวอะไรก็ตามเกือบทุกประเทศ ก็เลยจะมีแต่ข่าวประเภท สงครามกันที่นั่นที่นี่ ตั้งแต่สงคราม รบกันเอาชีวิตกันจนกระทั่งสงครามเศรษฐกิจ สงคราม เกี่ยวกับ ดินฟ้าอากาศแปรปรวน สิ่งเหล่านี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเตือนเอาไว้ว่านั่น เพราะว่า บุญมันหย่อนบาปมันแผ่ออกมา สำหรับประเทศไทยเรา ก็ อย่างที่เห็นเห็นกันนี่แหละ มันก็วุ่นวายกันพอสมควร ทั้งดินฟ้าอากาศทั้ง เรื่องของคน แต่ว่า เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วถือว่าเราประสบภัยน้อยที่สุดแล้ว ถามว่าทำไม ก็มีบุคคลอย่างพวกเรานี่แหละขยันสร้างบุญ
สาธุ
สร้างบุญให้ตัวเองแต่โดยเฉลี่ยแล้วก็เลย คุ้มครองประเทศไปด้วย แต่นั่นแหละ มันยังไม่พอกันทำให้ ดินฟ้าอากาศมันก็ แปรปรวนรวนเรกันบ้าง แล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่า ก็ไม่ถึงเอา ลากปืนมาไล่ยิงกันเอาระเบิดมาทิ้งกัน ก็ตรงนี้ก็ ขอให้โมทนาบุญของตัวเองกับโมทนาบุญหมู่คณะด้วยนะ
สาธุ
นี่นะเป็นผลที่เราช่วยกันทำบุญกันมา นี่ถ้า ทุกจังหวัด เช้าขึ้นมาก็ประชาชนก็ออกมาตักบาตรทำบุญกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันแล้วก็ ป่านนี้ประเทศไทย ก้าวหน้าไปถึงไหนละแต่เอาละ แล้วก็แล้วไป ตั้งแต่นี้ตั้งใจตั้งหน้าทำบุญทำทานของเราให้ดีก็แล้วกัน แล้วก็ ปู่ย่าตาทวดให้เอาไว้แล้ว ตั้งแต่โบราณ เช้าใดยังไม่ได้ให้ทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าว รีบให้ทานซะก่อน วันใดยังไม่ได้รักษาศีล ไม่ได้ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน เดี๋ยวมันไปกระทบกับใครกับใครเขาเข้า เพราะว่าของสองสิ่งอยู่ในที่เดียวกันในบ้าน ถ้วยกับจานช้อนกับชามมันยังไม่วายกระทบกันจนบิน นี่เราออกจากบ้านเดี๋ยวได้ไปกระทบอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดยังไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ทำภาวนากลั่นใจให้ใส คืนนั้นอย่าเพิ่งนอน ถ้ามีอะไรผิดพลาดมาในวันนี้ ก็จะได้รีบแก้ไขเสีย ถ้ามีอะไรที่ทำดีๆเอาไว้สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยใจมันใส มันจะได้ปลื้มกับบุญของตัวเอง เราก็ควรจะโมทนาบุญกับใครก็โมทนาเสีย จะขอบคุณใครที่เขาช่วยเรา ก็ขอบคุณเสีย อย่างนี้หลับก็อยู่เป็นสุข ปู่ย่าตาทวดให้สูตรสำเร็จไว้อย่างนี้แหละ ทบทวนตัวเองแล้ว สอนลูกหลานว่านเครือเนื้อหน่อบริวารชนแล้ว ก็จะได้หลับเป็นสุข วันนี้เขาให้เวลาหลวงพ่อแค่นี้แหละ
สาธุ
เขาบอกเดี๋ยวจะมีพิธีกรรมต่อ ก็ขอให้อายุวันโนสุขังพลังด้วยกันทุกคนเนอะ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายทุกท่าน และเป็นมหาเศรษฐีใจบุญ ทุกทุกคนจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ